ท่านครับขอต้อนรับเข้าสู่ทีมงานบุญพารวยครับพ่อพี่น้องครับเมื่อนี้นะครับแอดพาพ่อพี่น้องมาอยู่สถานที่ ที่พ่อพี่น้องกำลังติดตามอยู่ยอดวิวหลาย ๆ อยู่ซุมื้อนี้ครับ ก็คือหน้าของน้องนัดเด็กสัมผัสผีครับพ่อพี่น้องครับมาอ่าสารต่ออ่าขอเท็จจริงแล้วก็สารต่อในส่วนโตเลขนะครับเมื่อนี้เฮาสิมาเว้ามาจานครับอ่าคุณตาอ่าของน้องนัดเด็กสัมผัสผี ซึ่งเป็นผู้ที่นอนหน้าอยู่นี่ตลอดครับ นอนหน้ามากกว่าสิบปี นอนหน้าทงนี่บ่เคยขึ้นบ้านเลย เรานอนอยู่แต่นี่ แต่ว่าบัดนี้เมื่อนี้เรามีที่เด็ดเดี๋ยวเฮาก็สิไปเบิ่งนํว่าน้องนัดอ่าเห็นผีน้อยอยู่โกโกนี่เห็นในลักษณะใดนะครับ แล้วก็คุณตาก็ว่าสิเว้าสู่ฟังว่าที่ไปที่มาของผีน้อยมาจังใดครับพ่อพี่น้อง FC ครับตามแอดมาครับผม จอดวิดีโอเลยอืมทีเลย วันนี้ก็มารบกวนในส่วนของคุณตาน้องนัดเด็กสัมผัสผี
ครับผม
นะครับ มาหอดมาถึงเลยเด้เมื่อนี้ก็ได้แล้วก็เลยสิขออนุญาตสอบถามแหน่จักหน่อย ในส่วนน้องนัดว่าเห็นผีนี่คุณตานอนอยู่นี่สิบปีมาเนี่ย เคยพ่อจักเทียว่าผีหน่อยที่ว่าบนุ่งเสียผ้าที่ไปที่มาจังไหนเบาสู่ฟังหน่อยครับ
เห็นเห็นขึ้นไปหาอยู่แต่ขึ้นมาฮอด ขึ้นไปฮอดว่าขั้นใดหั่นก็ลงเครื่องแม่มันหั่นล่ะ
โอ้มีแม่มาพร้อม
แม่มาพร้อมอยู่
เอ้าหมายถึงว่าที่ผู้ใหญ่ที่ย่างไปน้ำนี่คือคือแม่บ่
แม่
โอ้มีมีเด็กน้อยสองคนบ่นุ่งเสื้อผ้านี่ที่น้องเว้าถึงนี่
เออ มียิ่งผู้หนึ่งผู้ชายผู้หนึ่ง
โอ้เด็กน้อยน่ะ
เออ เท่านั้นเนี่ยขึ้นไปแล้วก็ลง
ครับผม
อืม
เว้าความเก่าความหลังให้ฟังในอยที่ไปที่มาของ อ่าเด็กน้อย อ่าที่สองคนนี่ เป็นจังไดเขาได้มามีผีน้อยอยู่นี่
ผู้เจ้าของหน้าเพิ่นว่าเพิ่นเอามาฝังเนาะ
โอ้เจ้าของหน้าตั้งแต่เก่าแก่พุ่น
แต่พูดจักแต่สะไผบ่
พ่อตะป้าเตอเขาตะปูตะปุยว่าส่วนฟัง
บ่หวย จัก
โอ้ตำนานเว้าต่อกันมา
อืมแต่พูดน่ะ
ครับผม
แต่ป๋าปันก็ว่าอยู่หันเด้อมึงย่านเด้อว่าซั่นโอ้ยบ่ย่านดอกว่ะ
โอ้จนปลาปันไต
เออ
ใส่ได้เลย
โอ
แต่วัน้ศีลก็เห็นเดียอยู่ดิ
ย เห็นเรื่อยอยืนบ่ครับ
เออเห็น มันสิเป็นไฟทั้งเทียเป็นไฟหงมาบมาบมาตัว
โอ้เป็นไฟหงมาเลย
อืม
บู๊ยคือโหดป่านนี้วะบานนี้รบกวนคุณตาจักหน่อยเนี่ยย่างไปซี่มองที่น้องเว้าถึงเมื่อนั้นคือกกโกนี่มันกกใดครับผม รบกวนเนี่ยครับผม
นี่เดียว กกนี่เดียวนี่
อันว่า ว่าผีน้อยเพิ่นอยู่กกโกแต่เก่าอ่ะเพิ่นอยู่กกโก
เออผีน้อยเพิ่นอยู่กกโก
โกโก้แล้วก็มี
ว่าซั่น
อันนี้กกนี่
กอไผ่
เออแล้วก็มีกอ
แล้วนี่
ฮะ
ไผ่ว่าซั่นนี่กอไผ่กอไผ่ก็คือก่อนี่แม่นบ่
เออ เออ ก่อนนั้นนั่นนั่น
โอ้กออยู่พุ่นแม่นบ่
โอ้
เออ นี่
เอาเอาสันพา
เอาไปพ่อตา
เอาเอาเอารบรบกวนเนี่ยบัดนี้รบกวนคุณตาเนี่ยอันนี้ในอ่าส่วนนี้ก็คือคุณตาของน้องนัดเด็กสัมผัสผีนะครับนี่คือเถียงหน้าเพิ่นเพิ่นนอนอยู่นี่มากก็สิบปีแล้วครับพ่อพี่น้องครับเพิ่นอยู่ให้อยู่หน้าเลี้ยงงัวเลี้ยงควายอยู่พี่เราตลอด
ไปเบิ่งในอยู่ไสกอกอะไรหมองใด ค่ะ
ก็ปีนี่ละที
อ๋อ
นี่นะนี่กอไฟ
อ๋อ นี่นี่ครับ นี่ครับ นี่กกต้นตะโก
โอ้นี่ก็คือโกโก้เนาะ
นี่ค่ะ
โอ้นี่
ที่
นี่
ครับ
ว่าผี
คือต้น
อันนี้คือ
น้อย
ตะโกครับผม
โก
แล้วก็มี
ตะโกนะ
อยู่
กอไผ่
ครับมัน
กอไผ่กับต้นโกก็อยู่นี่แหละค่ะ
ภาษาบ้านเฮาเอิ้น โกโก้แต่ว่าภาคกลางเอิ้นตะโก
ต้น
แม่น
นะครับ
ตะโก
แตะกี้สิมีอันนั้นอยู่นี่ดิ
มีอันใด
มีหยัง
สิมีสูบหน่อยอยู่นี่ดิ
โอ้มีตูบโอ
โอ้ตะกี้สิมีตูบน้อยอยู่นี่
้ที่เพิ่นอยู่
อยู่นี่แหละนี่
เป็นสารบ่
นี่
เป็นสารอยู่วางนี่แหละนี่
โอ้เป็นสารเพียงตา
อืม นี่ อยู่นี่
อืม
นี่น้อยหนึ่งดอกคือจังนั่นนี่นี่นี่
ค่ะ
ครับผม
นี่อยู่วางนี่แหละนี่
แล้วกอไผ่ที่น้องพูดถึงอยู่ไสครับผมคุณตาครับ
เออ
นี่
โอ้กอไผ่นี่
อืม
โอ้นี่เนี่ยกอไผ่น้อยๆอยู่ทางหลังนี่ครับ
อืมนี่นี่กอไผ่นี่
นี่ก็คือต้นตะโกนี่ก็คือกอไผ่
ก็นี่ต้นงิ้ว อืม
กันครับต้นโกเลยเนาะ
นี่ก็ตอโกนี่ตอนี้สิกับหอที่อยู่วางนี้นี่ตอนี่เนี่ย
อ๋อ
อยู่นี่
โอ
โอ้ ส้มัยแต่ดึกดำบรรพ์พู้น รึหว่างไวไวนี่
เออ
รึแต่โดนปานใดล่ะที่ว่ามีศาลเพียงตาน่ะค่ะ
โอ้ย สิบประมาณจักสิบปีนี่แหละที่เห็น
อ๋อ
ครับผม
นี่อยู่นี่แหละนี่
เอาแล้วบัดนี้ ในส่วนน้องนัดสัมผัสเนาะบัดนี้คุณตาเนี่ยสัมผัสบ่ได้เลขได้เบอร์จากเตียนนอนอยู่นี่ผีน้อยมาบอกเลขบอกเบอร์เทียบ่หั่น
ให้ถือเบี้ยโยนแต่ว่าจ่ายยิ่งแต่จ่ายยิ่งมันนี่บ่ถือจักเดีย
อ๋อสิยิงผี
ไปจ่ายยิ่งเขาเฮ็ดหยัง
ว่ากวนดูเนาะ
โอ้มากวนบ่ใครได้รับได้นอน
ไปขี่มันเหมือนแห้งว่าเป็นขี่เนาะได้ไปหาหาผู้หุ่นเนาะ
โอ้
อืม
ได้ไปหดน้ำพุ่นน่ะ
ได้ไปหดน้ำตัว
โอ้ได้ไปรดน้ำมนต์ครับพ่อพี่น้องครับให้ว่ามากวนดูไหลจนได้ไปไปรดน้ำมนต์มันอีหยังกันแน่ว่านี่ก็สิงงคือกันนี่เนาะตะกี้ก็ได้แม่นบ่
บัดนี้มาหาอีนัดที่บัดนี้
อืมมาหาหลานแทน
อืม แต่อีนัดบ่กวน
หลังจาก
อันนี้กวนนี่อยู่นี่อยู่หน้านี่
โอ
หลังจากที่เอาปืนไล่ยิงผีน้อยแล้วก็เลยมาหาหลานสาวบ่
้
เออมาหาหลานสาว
บัดนี้
มาหาน้องนัดแทนแต่ว่าขันมาหาคุณตานี่ก็คือมากวน
อืม
แต่ไปหาน้องนัดแผ่นบ่กวนซะ
มากวน เออบ่กวน มานี่ก็ขึ้นไปขั้นในนี่ก็ขึ้นไปกวนแล้วก็
โอ
ลงนี้
อืม
้ นี่เหรอครับ ขึ้นมาบันไดนี่บ่
เออ นี่ขั้นใดเนี่ยสามขั้นนี่แหละ
นี่แหละครับอ้าว
ขึ้นบันไดนี่แต่ว่าขึ้นได้แค่สองสามขั้นแต่ว่าบ่ขึ้นไปทั้งเทิง
เออขึ้นได้ ขึ้นไปทั้งเทิงบ่ได้
โอ้ขึ้นไปทึ่งๆบ่ได้ก็ขึ้นมานี่สองสำคัญเนาะ
ครับ
ขึ้นแล้วก็หนี้
อืม
คือเพิ่นแต่ก่อนคือเพิ่นสิมากวนอยู่ตลอดก็แก๊กก็แก๊กอยู่นำหมู่นี่เห็นบ่ครับ
กวน คันวันศีลเนี่ยวันศีลดังวันศีลนี่มานี่โอ้บ่ต้องห่วง
โอ้ย
เนาะ
มามาอยู่เถียงหน้านี่จักเฮาจักหอนล่ะติ
จักเฮาเนี่ย
เออ
อืม
ยังว่าใหญ่ลงไปนอนอยู่หุ่นตัว
ตาเพิ่นนอน
ครับผม
อ้าว
อยู่นี่แต่ก่อน
อืมโอ้ก็ไป
แล้วบาดนี้เนาะหลังจาก
อ๋อ
อ่างวดนี้ผีน้อยก็มาบอกตัวเลขของ
ครับ
อ่า ของน้องนัดเด็กสัมผัสผีเออบอก
มาบอกน้องนัทครับมาบอก
เออบอกน้องนัด
น้องนัดแล้วแต่ว่าในส่วนคุณต่างงวดนี้นี่
น้องนัทแล้ว
เป็นจังไหนได้ตัวเลขตัวเบอร์ฝากตอนพ่อพี่น้อง FC เฮาบ่ครับผม
อืมบ่ได้
งวดนี้บ่ได้บ่
ได้แต่หลานยังว่าบ่ได้
โอ้
เนาะ
ให้แต่หลานนี่บ่ให้นี่จักเทีย
บ่
บ่
นี่นะหกงวดนี่แหละให้มัน
บ่
โอ้
คุณตาบ่ฝันจักเที่ยบ่
อืมบ่ฝันแต่นี่มาบ่ฝันจักเทียเด้ครับผม
แต่ผัดไล่ยิงน่ะ
เออแต่พัดได้ยิงมัน
อ๋อ
จะมาไปนอนอยู่หั่นก็เอาปืนหวยไว้เทั้งหัว
บ่
บ่
อืม
เอาปืนไว้อะไรยิงผี
อืมเออเอาครับผมก็คุณตาก็เว้าสู่ฟังนะครับ ที่ไปที่มาเป็นจังไดอ่าค่อยได้มีที่มาเรื่องของน้องนัดเด็กสัมผัสผีนี่ เป็นจริงเท็จซ้ำใดก็วิจารณญาณในการรับชมเด้อพ่อพี่น้องครับ ในเรื่องผีเรื่องสางนี่มันเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ ซึ่งผู้สัมผัสเพิ่นสัมผัสได้อีหลีเนาะพ่อพี่น้องท่านใดก็ อ่าเสียบ่เสียอันนี้เฮาก็บ่อย่า
เห็นว่าร่างเทียนี่ผูกควายไว้คือจังมีคือจังมีคนมาปล่อยควายดิควายออกไปหากินหญ้าอยู่พุ่น
นั่นกัน เอ้า เอ้า
เนี่ย
ผูกไว้แน่นๆนี่ก็ได้คุ้ยก็ได้
เออผูกไว้จังซี่แหละนี่
อืม
ยามมื้อเช้ามาควายไปซ้ายพุ่นอยู่ในป่าเขาพุ่น
วันมีคนแก่
เออว่ามันคนแก่
อู้ยก็เป็นตะเงิดเด้ล่ะเว้าแล้วก็ได้เนาะ
แต่ว่าทนอยู่ได้จังว่าเท่าคู่มือนี่ล่ะ
อยู่จั่ง
อันนี้เขาเจ้าเอิ้นว่าบ่แม่นเฮียนแต่ว่าหังมึน
ครับ
อืมมึนอืมมึน
อ๋อ
ผีเล็กน้อยเนาะมันมึนเนาะ
ครับเด็กน้อย
อืมมึน
เออ
แต่แม่มันเฒ่าเฒ่าเติบอยู่แม่มันเฒ่า
คุณตา เราเคยเฮ็ดบุญเฮ็ดทานให้เพิ่นแหน่บ่
ยายแอ๋วยามถือเด็กยายแอ๋วก็เอามาเฮ็ดหวานมาให้เดี๋ยวก็เฮ็ดไปวัดแหน่มาให้น้ำให้นี่แล้วนี่
โอ
น้ำหวกน้ำหวาน
้
เอามาให้อยู่นี่เลย
โอ้เฮ็ดเฮ็ดมาให้เรื่อยอยู่เนาะ
เออมาให้เรื่อยอยู่นี่อยู่นี่ล่ะ
ครับ
อืม
ให้มาหา เอาแนวมาให้กิน
ไม่ให้กินแต่เสียผ้าก็เอาไปวัดพุ่นละว่า
ครับ ครับ
ครับผม
บ่ได้เอามาไว้นี่
ครับผม แต่ว่าบัดนี้ในส่วนน้องนัทนี่บอกว่าเพิ่นมาหานี่เพิ่นอยากได้แค่เสื้อผ้าเด้เพิ่นว่าจั่งซั้น
เอออยากได้เสียผ้านั่นล่ะมาหาไอ้นัดนี่ก็ได้
อยากได้เสื้อผ้า ครับ
เรามีเสียนุ่งมีส่งนุ่งจังซี่บ่เว้าสู่ฟังอยู่
อืม เอ้าก็งวดนี้ก็ได้โชคได้ชัย FC เพิ่นก็สินั่นให้อยู่ดอกเนาะ
ครับ
อ่าให้อิหยังนะเขาเจ้าเอิ้นเฮ็ดบังสกุลเสื้อผ้า
บางสกุลเพิ่นตัวเฮ้ย
อืม เนาะ
เฮ็ดบุญเฮ็ดทานหา
อืมว่ากันว่ากันถือกันไปสิเฮ็ดเอาหอนี่มาเฮ็ดไว้ให้นี่แต่นี่นี่ซื้อมาจับ
โอ้สิเฮ็ดศาล้ให้พร้อมสมมุติ
โอ อยากเฮ็ดอยาก
เออเฮ็ดสารให้นี่
ว่าถูก
เฮ็ดศาลอยู่
แต่นี่นี่เออ
คันมันถึงงวดนี้เป็นงวดที่หกบ่ครับคุณตา
งวดที่หก
ครับผม
งวดที่หกแล้วเนี่ย
อยากเฮ็ดหอเฮ็ดโรงให้เพิ่นอยู่ติ
อืมสิเฮ็ดนี่ละ
ก็เคยมีอยู่แต่เก่าก่อนเดะครับแต่
อื
อืม
กี้เนาะ
มันมีอยู่แล้วสิมาเฮ็ดไว้
ม
บัดนี้ก็เวลาผ่านไปโดนก็ผุก็พัง
นี่ละ มันพัง
อืม
ครับไปตามกาลเวลา
อืมอืมอืม
ครับ อืม
บัดนี้แต่ว่าผู้ผู้ถูกดูแม่นแม่เพ็ญนี่บัดนี้เดี๋ยวสิพาไปสัมภาษณ์แม่เพ็ญ
ครับ
ลูก
โอ้พุ่น
หลังจากนี้ไป
ลูกเขย
ผู้หมวดสังคุณ
เออ
ลูกเขย
บ่
เออ หางวดแล้วหัน
หมวดสังถูกน้ำน้องหางวดติด
ได้ซุงวดเพิ่นน่ะ
ห้างวด
หางวด
แม่เพ็ญนี่เป็นเป็นแม่เฒ่าหมวดสัง
เออแม่เฒ่า
อืมเราก็สิไปสอบถาม
ครับ
อืม
แม่เฒ่าเพิ่นเนาะ
อืม
ครับผมเดี๋ยวสิพาไปสัมภาษณ์อีกที่หนึ่ง
ถามพุ่นละพุ่นละ
เดี๋ยวคลิปต่อไปครับพ่อพี่น้องบาดนี้เฮาก็สิมาถามคุณตาในส่วนของฝันคุณตา ซึ่งคุณตาก็บอกว่าฝันอยู่
ครับ
นะครับ ซึ่งที่ฝันจังไดเดี๋ยวมาฟังจากปากคุณตาน้องนัดเด็กสัมผัสผีเลยครับ คุณตานี่ฝันจังมื้อแล้วครับตั้งแต่ได้ความฝันมานี่
โอ้ยฝันเมื่อคืนนี่
แน่อ๋
โอ้ฝันเมื่อคืนมันมาเลยตัวนี่
เออ
สดๆร้อนๆนี่นี่
อ
ของก็นั่นนี่เนี่ย
อ๋อ
ว่าจะ
อืม
เพิ่งฝัน
ไปซื้อหกสองเดี๋ยวนี้นะ
บ่เอ้าฝันจังไดก็สิซื้อเลขหกสอง
เออ มันเลขอีนัดซื้อบ่ได้เด้
อ๋อ
เพิ่นขึ้นมาให้นะซื้อแล้วซื้อหกแล้วก็ซื้อหกสองคนตัว
โอ
โอ้ เพิ่นมาบอกว่าซื้อหกเด้อติ
้ โอ้เพิ่นบอกเป็นโตเลยบอกเพิ่นฝัน
เออเพิ่นบอกตัวเดียวเขานั่งได้ซื้อหกก็เด้อสั่งสิซื้อหก
โอ
ซื้อหก
อืม
้
ซื้อใส่
เป็นเป็นหยังเอาสองมาใส่มาใส่หกที่นี่
เอาจับใส่เอาซื้อนี่แหล้ว
โอ้ เพิ่นให้ตัวเดียวหกโคโล
โอ้ยให้จั่งใดมาให้หกโคโลจั่งซั้น
เออ
สิบ่ 66
บาดนี้
อืม
เออ
บ่คุณตาหรือ60แหมจั่งซั้นเป็นไปได้บ่
เป็นไปได้คือกันก็สิซื้อนี่ล่ะซื้อรอดนี่ล่ะ
โอ้วนอยู่หกนี่เนาะ
เอออยู่หกหกหนึ่งหกสองนี่ล่ะ
อ
คืรับ
ม เอาก็ก็
มันสีดันหก
โอ้เลขน้อง
ลองเบิ่งซั่นตัวเนาะ
ศูนย์อยู่บ่
นัทซื้อบ่ได้
อืม
อั้นหมดเลยบ่ค่ะ
มันอัน
อั้นซื้อบ่ได้แล้ว
เด็กอีนัดบ่ได้บ่ได้
อ๋อ
ก็ซื้อนี่ล่ะก็สิซื้อเลขหกสองหกศูนย์นี่ล่ะ
ครับผม
ตัวนี้ตัว
ครับผม
อืม
เอาชัดเจนความฝันก็ได้ฝันง่ายๆ
อืม
ครับ
ฝันแบบสบายๆเลย
มายามมื้อเช้าดิมาให้
ครับ
ครับเอ้าความสิแกล้งบ่ฮึด
แน่ อ๋อ
จังได
ตีห้ากว่าๆแล้วนอนเด่นอยู่นี่อ๋อ
บ่ เสียงผู้หญิงผู้ชาย
ไม่ยิ่ง
เสียงแม่
อืม
แม่นนี่ล่ะติ
หญิงบ่
โอ้สิแม่นเพิ่นนี่ล่ะ
บ่สิสิแม่นนี่ล่ะติ
ผู้
อืม
สิแม่นแม่แม่เด็ก
แม่เนาะ
แม่
น้อยสองคนนี่
ครับสิแม่นเป็นผู้แม่
มาบอกซื้อเรื่องหกเปอร์เซ็นต์แล้วบ่ต่อไปนะแม่ก็สิคือสิเป็นหกสี่ไปจังซี่ซั่นบ่
หกศูนย์ตัวผี
แม่แม่
ก็ผู้หญิงเด้แม่
แม่ยิ่งหั่นเด้
โอ้โอ้บ่โอ้มียิ่งเออหกสี่
เออแม่นแม่ผีน้อยน่ะอืม
อืม
หกสี่หกศูนย์สิบ่
อืมเห็นแต่แม่ยิ่ง
อืม
เด็กน้อยมา มานำแม่
ว่าส่วนฟังแม่นเถียงว่าบ่ายหำเลยอยู่วาง
โอ้ยยายเว้าคนจีหาน
เออ เออ
อืม เออเอา
อืม
อ้าว
ครับผม
อืมเพิ่นจียานเพิ่นจีตื่นตัว
อืม
อ๋อ
แจ้งถือว่ามาเลี้ยงกวนอีกอยู่ดิเนี่ย
อืม
แน่
อ่าได้ละ
เออ
โอ้
โค้งสุดท้าย
ก็ได้ต่อกัน